วันเพ็ญเดือนสิบสอง ผีนองเต็มตลิ่งสาดหามาเป็นตับ
น้า หนูเอง น้ายังจำเรื่องของพวกหนูได้หรือเปล่า ช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อยได้ไหม
เธอจำไม่ได้เลยว่า พวกเธอเป็นเพื่อนที่รักกันมาก ไม่เคยทิ้งกัน แต่เป็นเพราะถนนเส้นนั้นถนนเส้นนั้นถนนเส้นนั้น
ฮะวิ่งก้าวที่อื่นเขาไม่รับลุงจะรับเฮ้ยไม่เอาหรอก เท่านี้นะ
ต่อ
เพราะสาเหตุอะไร ทำไมเพื่อนรักถึงกลายเป็นผีที่ตามอาฆาต น้าเกือบจะรู้อยู่แล้วเชียว แต่แล้ว
ไปแทงหรือกลับไปแทงเลย
ดุจังเลยนะถ้างั้นผมเอาหกสี่อย่างเก่าแล้วกัน
เออหกสี่
เออ น้าเล่าไปถึงไหนแล้ว
ครั้งแรกที่ตัวแม่หนังผีพบกับตัวพ่อหนังตลกและหาไม่รู้จบกับตลกตัวเทพสายเจริญปุระรับบทมุก
น้ำผีนองสยองขวัญนะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า ผีนองสยองขวัญมันก็เลยออกมาหามากใจไม่เคยรับมือกับอะไรอย่างนี้มาก่อนนะเวลาแบบเข้าฉากร่วมกันกับโกตีหรือว่ากับน้าค่อมอย่างเงี้ยก็คือว่าต้องแบบจิกตัวเองต้องทำเป็นหูทวนลมต้องไม่มองต้องขึดต้องหาวิธีสารพัดมาแบบว่ารับมือกับเขาคือสองคนนี้รับมือยากกว่าผีมากๆอ่ะคือไม่รู้จะรับมือกับเขายังไงจริงๆเพราะว่าไม่งั้นก็จะเผลอขำหลุดทุกฉากแล้วว่าจะต้องเทคใหม่แล้วพอเทคใหม่แทนที่ว่าสองคนนั้นจะเล่นเหมือนเดิมเราก็จะได้ชินเปลี่ยนมุกอีกแล้วคือ ไม่มีอะไรสกัดกั้นเขาได้ค่ะ
โกติอารามบอยรับบทชาลี
จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้นะครับมันหนังตลกครับพี่แต่มันโคตรน่ากลัวเลยครับ
confirm กับเขาหน่อยได้ไหมเธอตัวจริงเสียงจริงเปิด speakerphone ให้แล้ว ไอ้นี่นะ
ค่ำชวนชื่นรับบทณจวบพานโรง
แล้วก็เล่นหนังมามันเป็นแนวที่แปลกและแนวที่ไม่เคยได้เล่นเนี่ยคนตาบอดเจอผีเขาคิดได้ยังไงมันกวนมากๆ
ทำไมดวงวิญญาณเหล่านั้นถึงไม่ยอมเลิกลาใช่ไหม
บ้า คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
ทางนี้ นะ ร้องใหญ่แล้วเอาไงดีอะ
พระพุทธคุณทั้งพวง
สาธุ
เดี๋ยวค่อยดู
อย่าชัดดาวมาให้แข่งลิงก์กันเลย
เฮ้ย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 
ของขึ้นเหรอ
ยุงกัด
โอ้ย ไปตบทั้งหลัง
คือถ้าเป็นหนังอื่นๆที่เคยเล่นมาเป็นหนังดราม่าอะไรก็แบบโหเต็มที่ การสะกดกั้นอารมณ์น้ำตาหยดอะไรกันอย่างนี้ไปเลยแต่นี่คือแบบ ระหว่างที่ที่คนที่เฉลยเรื่องเนี่ยก็คือนักคอม แล้วนักคอมอ่ะ แล้วโดยมีโกติคอยแบบจริงเหรอนะแบบว่าคือคอยแบบว่าคอยซักแล้วไซต้องร้องไห้อะคือฉากนั้นไซต้องร้องไห้ก็แบบว่า เฮ้ยได้นะเราเรามีสมาธิเดี๋ยวเราร้องไห้เราต้องมีสมาธิปรากฏว่ายิ่งมีสมาธิก็ยิ่งได้ยินแล้วยิ่งได้ยินก็ยิ่งขำ
แต่ผมก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไม
ทำไมวิญญาณเหล่านั้นถึงไม่เลิกลาใช่ไหม
คุณรู้ได้ไงอ่ะ คุณมีองค์เหรอ
ผมไม่มีองค์ ผมก็โดนมาเหมือนกัน ยังงงอยู่เลยเนี่ย
แปลกนะ
แปลกผมว่าแปลกเหมือนกันนะ
ลิ้นมันเต็มแก้วจะหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ แปลกนะ
อืม ผมว่าแปลก
ลิ้นเต็มแก้วหายหมดเลย
ความพิเศษของมันเรื่องนี้คือได้จับคู่กับทราย อันดับแรกเลยคือเราอยากร่วมงานกับนักแสดงท่านนี้มานานแล้วเพราะว่าเขาเป็นนักแสดงที่มากด้วยความสามารถและประสบการณ์ฝีมือเต็มแก้วจริงๆบอกตรงคืออยากเล่นกับทรายแล้วพอได้ได้เล่นมันเหมือนกับเราได้ทำงานกับ คนที่เราอยากจะทำงานด้วยมันก็เลยมีมีแรงผลักดันสองเท่าที่แบบว่าเวลาเราทำงานกับเขานี่เราต้องทำให้เต็มที่เว้ยเธอแล้วเธอไม่ได้เธอเธอ เธออยู่ไหน
เจอไหม
เจ็บด้วย มาเร็ว หมดฤทธิ์แล้วก็
เรื่องจะตกนะ
หน่อย ไม่พร้อมไม่พร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ เราจะพร้อมได้ยังไงล่ะเขายังติดสายน้ำเกลือกันอยู่เลย
อ่ะเคลียร์เซตก่อนเดี๋ยวค่อยมาเซตทีหลัง
ข้างในนี่คนก็เยอะจัง
ตั้งก็เล่นหนังมานางเอก สุดยอด ได้สัมผัสกันแล้วคือ คุณเจริญปุระเนี่ยคุณทรายเนี่ย เล่นหนังดีมาก ไม่บ่นสักคำซึ่งผิดกับเรา โอ้โหสู้จริงๆอ่ะ ในน้ำก็เล่นอ่ะเขาไม่เคยที่บอกว่าพอแล้วไม่นะแล้วเล่นดี แต่ช่วงเราเล่นเขาก็หลุด หลุดแน่ๆ เพราะเราเล่นเต็มที่โก้ก็เล่นหนักทุกคนเล่นหนักหมด เลยกลายแบบโดยรวมแล้วมันสนุกมากๆอ่ะ
สนุกก็อยากเล่น แต่มือ
ไม้เดียวหมดโต๊ะ <laughs> ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ <laughs> สนุกแล้วไม่ค่อยอยากแทงหรอกแสบมือ